ขึ้นชื่อว่าขนมไทยจะหนีกะทิไปได้ยังไง ไม่ว่าจะขนมน้ำกะทิหรือบวชต่างๆ ก็ต้องใช้กะทิทั้งนั้น แล้วกะทิแต่ละฤดูก็ต่างกันออกไปอีกครับทำให้รสชาติของขนมไม่คงที่ไม่เสถียรหรือแม้แค่เปลี่ยนมือคนทำก็ยากที่จะคุมให้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาแก้ปัญหานั้นกันด้วยไอเทมลับฉบับโปร ที่ไม่ว่าจะทำเยอะทำน้อยทำบ่อย เปลี่ยนคนทำกี่คนก็อร่อยเหมือนเดิม อย่างอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กะทิคุณภาพชั้นเยี่ยมที่คัดสรรวัตถุดิบตั้งแต่มะพร้าวพันธุ์ดีทุกลูกนำมาคั้นเป็นกะทิขาวข้น หอมมัน เหมือนกะทิคั้นสดทุกขวด คงคุณภาพกะทิทุกหยด คงความสดได้อย่างดี เพราะใช้เวลาไม่นานในการบรรจุกะทิลงขวด เก็บก็ง่าย เพราะมีฝาปิดสนิท ใช้สะดวก รังสรรค์ทุกเมนูความอร่อยได้ทั้งเมนูอาหารคาวและขนมหวาน ร้านอาหาร ร้านขนม อยากจะเป็นมือโปร ต้องห้ามพลาดเลยล่ะครับ